นะครับวันนี้เราก็มาอยู่ map การ์ด Anime Battle นะครับผม
เออ
มันแปลกแนวมากเลยนะฮะ ไม่อยากจะเชื่อซึ่งเอาง่ายๆมันก็คือโลโง่ๆไปเรื่อยๆแล้วมึง
เอ๊ะ
ได้พลังมาอะไรอะ <laughs> พลังเหี้ยอะไรวะ
<chuckles>
การ์ดอะไรนะมีความสามารถนะฮะ ใช่มันต้องอ่านนะฮะอ่านว่ามันแต่ละตัวมันมีเหี้ยอะไรนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมได้1 ใน 3,000สูงสุดได้แค่นั้นแหละ และเพื่อนผมก็ได้ประมาณ100,000เพราะแม่งเล่นก่อนไอ้เหี้ย <laughs> โอ้ย450,000เลยเหรอเหี้ยอะไรมึงเนี่ย
พี่ตัวนี้ไม่เคยลองใช้อะผมโคตรกระจอก
อะไรคือมึงนั่ง FK ตรงเนี้ยมานานแล้วเหรอ
เปล่าไม่นานมานี้อะ เพิ่งประมาณเพิ่งเล่นเมื่อกี้เลยอะประมาณก็เกือบชั่วโมงอะ
เกือบชั่วโมง มึงได้หลักแสนเลยนะ
อืมก็ชอบไป
งั้นเข้าไปแล้วกัน มันจะสู้ยังไงสู้กับบอสยังไง
นี่ต้องไปประตูตรง portal มันจะปลดล็อกไปเรื่อยๆถ้าฆ่าบอสในนั้นได้
แถวเนี้ยนะแถวเนี้ยนะ
อ่านั่นน่ะประตูเขียว
อ๋อนี่นี่นี่ แล้วตัวไหนอ๋อไอเวนแม่งมาพร้อมกันหน้าตาเลยสู้ตัวระดับไหนดีระดับกากก่อนเลยไป
เออ
วิธีสู้ไปกดโง่ๆเลยไป
เออ
อือต่อยกันเองฮะเอากูตาย เอเลนช่วยกูทีเออรอดเว้ย ไอ้เหี้ย
เออ <chuckles>
โกคูกูแตกเร็วเลย ตัวต่อไปตัวนี้แล้วกัน มากูข้ามขีดจำกัดแม่งเลย นี่แน่ อ้อ
อืม
ไปเลยเอเลน เอเลนไอ้เหี้ยไม่นะ เอเลนเยเกอร์กูแตกแล้วโนบาระไอ้เหี้ยจัดการดี อ๋อโนบาระเอ้าเหี้ยโนบาระกู โอ้ทันจิโร่
เราสู้ครั้งแรกเราผ่านเลยอะเรางงอะอ๋อตอน
เอเลนกูแตกไอ้เหี้ย
อ๋อไอตอนนั้นเราได้ตัว <chuckles>
เออตายได้ดีเหี้ยกี่นาทีเนี่ย1,000เลยเหรอไอ้เหี้ย
โคตรนาน
แม่ปั๊มฟรีเลยนี่หว่า อันนี้นะ เอ้ยกูต้องสู้กับฟรีเซอร์ให้ได้ก่อนดิ ฮ่าฮ่าชิบหายแล้ว
อ้าวยัง ไม่ชนะ
กูกาก
อ๋อ โนวาระสู้ไม่ไหวเหรออะไรอะเก่งจะตาย
โนบาระมันทุบไปสองรอบแต่ไม่ค่อยเข้าเลยเฮ้ย
แต่มัน <laughs>
เหลือเชื่อเกมว่ะเฮ้ย เฮียต้องหาตัวใหม่
ก็เป็นโนบาระ ก็เป็นโนบาระร่าง50,000ถึงจะเก่ง
ไอเวนน่าจะหาไม่ได้
เอาไปตบกับตัวเป็นล้านมาแล้วอะ
โนบาระใส่สองตัวเลยดีไหมเนี่ยมากูขอสู้กับมึงอีกครั้งไป
ของ
ไอ้เหี้ย
ตัวฟองโก
โอ้โหมึงทำให้เอเลนกูช็อกตายเลยเหี้ย
<chuckles>
นี่แน่เออแม่งใช้ AI เหรอจริงแท้แน่นอน
<laughs> AI ทั้งหมดอะลูก
เฮ้ยเฮ้ยไหวอยู่ไหวอยู่ไปทันจิโร่ทันจิโร่
ลูก AI
damage ออแม่งเลือดมึงกระโปงมา
การ
เฮ้ยอีกทีหนึ่ง
ฟังแล้วงั้นเขาก็ร้องเพลงได้
เฮ้ยมันหิวเลือดดี ไปเลยเอเลน
ผีนี่ค่ะ
อ้อแม่งเอ้ยเอเลนกูทนไม่ไหวเฮีย เออโนบาระกูก็เลือดน้อยเฮีย อ้าวเรียบร้อยกูชนะมาได้ละไปเลยโกคู เอ้ ชนะแล้วเว้ย เฮียมีของโกโจอยู่ตรงนี้ด้วยเอ้ยไม่ใช่มีของพันหนึ่ง เฮ้ยกูสามารถอ้าวไม่ได้เฮียเอ้ย แล้วเข้าใจเอามัน
มานอนกลนค่ะ พี่สวยก็กลน
ขาดโนบาระกับอิตาโดไลท์เพื่อได้สองลัคกี้อิตาโดรีเฮียไม่ใช่
เอางี้งั้นวันนี้มึงไปนอนไปเดี๋ยวกูช่วยเข้าร้าน
โอ้ยเราอยากได้ 50,000แต่มันไม่ออกเลย
โอ้ยทางออกเลยเอ้ายาลัคกี้ม่วงกูหมดแล้วนี่หว่า
ไม่น้ำใจไง
ว่าแล้วทำไมรู้สึกกากๆหมดไวที่หายเลย
มันหมดไว
เอาใช้แม่งให้หมดเลยอะ
พี่
มันเลยมึง900อ่ะพอใจเลย
เป็นยังไง เป็นไง
นี่เราไปบากัวดีกว่า
เนี่ยตัวผีข้างหรอ ใช่คือมันอยู่คือ
บากัวเหรอ
ความอะไรไม่ได้เลยอะพี่รู้ตัว
ไอ้เหี้ยโซไอจี
เฮ้ยเฮ้ยอะไรหน้าจอ
ไม่มีอะไรหรอกเหนื่อยมัน
หน้าจอแตก อ้าหนึ่งใน1 ล้าน
แยก
เฮ้ยโอ้ไอสัตว์แม่งไปแล้ว
ได้แก่มา
ไม่เข้ามากกว่า
โอ้หนึ่งในหนึ่งล้านไอ้เหี้ยเพื่อนกูไม่ง
เป่า
เฮ้ยมันมีหน้าจอแตกด้วยแต่แบบ เหมือนเกมเขาขี้เกียจทำอ่ะ
ตัวไป
<laughs>
คือแย่มาก
เอาได้แล้วโอเคได้อะไรวะ ได้ได้บวกหนึ่งไม่ได้ช่วยเหี้ยอะไรเลยครับ
ไปสิคุณนี่
ได้แก่
ไปประตูต่อไปดีกว่าไปก้าวข้ามขีดจำกัดดีกว่า
ยังไงอ่ะ
พูดงี้หมอกูตาย <laughs> ไม่หายเหี้ย
ไอ้เนี่ย
ยาหมดยาหมดแล้วยาม่วง
200ยังวะ160แล้ว เรามาสู้กัน
ดูเลือดดู
โอ้ไม่สู้แล้วไอ้เหี้ย30,000เลยเหรอ
เฮ้ยแต่ตอนนั้นเรา <laughs> พลังมันเยอะกว่าเราเราก็สู้ได้อยู่นะ แต่ตอน
ในการ์ดมีอะไรมั่งการ์ดไม่มีเหี้ยอะไรเลยโอ้ยอะไรเนี่ย
เนี่ย เออ
เฮ้ยใครมันปล่อยพลังวะ มึงก็เข้ามาไอ้เหี้ย
ความสามารถของสุคุนะนี่คือเก่งพอสมควรเลย
เฮ้ยเอเลนแม่งรีโหดมากเลย เอ้าเอเลนไม่รีอ่ะโอ้ตาย โนเวลาจากการที่
ตอนเด็กๆเลยเนาะทำไมถึงว่า
ไอ้เหี้ยบางทีดวงก็ดีนะเอเลนแม่งฟื้นฟูโคตรเร็วอ่ะเอ้ยไม่ใช่มันรีเลือดอย่างเยอะเลย โคตรดีไอ้เหี้ยของดี
เดี๋ยวเราต้องไปลองเดี๋ยวเราต้องไปลองสู้กับตัว10 ล้านละ
อ้าเหี้ยเอเลนกู
<chuckles> โอ้ยไอ้อะไรมันคือหมอกอะไรอะมันบังหน้าจอจัง
เหี้ย
<chuckles>
เฮ้ยอ๋อเชี่ยตายไปสวยละ โอ้ยนี่มันต่อยแรงเหี้ยไม่ไหว
โอ้ยวนไปละ
เหมือนคนเกมคนสร้างนี่ขี้เกียจทำอะ
AI <chuckles> รูป AI ทั้งนั้นนะบัง หรือเปล่าหรือบางอันไปอะ <chuckles>
โอ้โหไอ้เหี้ยการทำจอบมึงกลมจังวะ
AI นี่มัน AI ล้วนๆนี่น่าจะมี แอสแอสตาแล้ว โอ้เยอะตัวที่ใช้ AI อะ
อืม ควิกโลได้ละไหนลองดูดิ นี่โคตรเลยโคตรกากไอ้เหี้ย
อะไร
สู้
อะการ์ดมีการ์ดฟิวชั่นด้วย
เอเลนกูตายตั้งแต่เริ่ม turn เลย
มีการ์ดฟิวชั่นด้วยแต่ต้องฆ่าตัว50 ล้านตายดีกว่า
เหมือนเดิมใช่ไหมเนี่ย นั่นไง ทันจิโร่กูก็ทนไม่ไหวดินั่นตายหมดเลย
ความสามารถของมันคืออะไร
เช็ด
โอ้โหมันตีแรงแท้
โกรธมากๆทำให้กูไม่ปลื้ม ต้องหยิบโกคูมาช่วย
ว่าตีไม่เข้าเลย
ขออีกทีนึง
มาบอกเลย
นี่
โอ้ยแต่สุคุนะนี่ก็เก่งอ้าวมันตีสองทีด้วยอ่ะสุดยอดเลย
เออ
ไปกินข้าวกัน
ไอ้เหี้ย
ไปดิ
โคตรแบดเลยเหี้ย
โอ้ยมา
อ่าทันจิโร่โก้ โอ้ยกรอบทองอ่ะ
นั่นแน่
พัฒนา ไอสัตว์
เออพัฒนาร่าง
เฮ้ยนามิโคตรโคตรดีอ่ะ ต่อยโคตรแรงเอาเหี้ยตาย
20,000 นะ
รสชาติของหมูไหม
เออ
เรายังไม่ได้เลยอะ
เวจิตา เออชนะแล้วเอาเหี้ยชนะอย่างโง่
ตัวละครผู้หญิง33%น่ะมันจะให้ damage 33%กับผู้ตัวละครผู้หญิงเลย ในทีมเราอะ
เป็นอะไรภาพมันดูแปลก
เหี้ยไม่สู้ชิโนบิก็อตไม่ได้มันใช้เวท เนตายอ่ะ โอ้โห มึงต่อยเหี้ยอะไรมึงเนี่ยตายแพ้แพ้แพ้ไม่ไหวไม่ไหวทองในตำนาน เอเลนระดับ300,000มาแล้วไอ้เหี้ยกูเริ่มกลับมาแข็งแกร่ง
300,000เลยเหรอ
เอเลนระดับกรอบทอง อะไรวะ
ๆเนี่ยมา
<chuckles>
เอา
อะไรวะทำไมต้องเอเลนกรอบทอง
ที่น่ะ
เหี้ยอะไร
เฮ้ย
เอเลนกรอบทองแค่นี้300,000มึงคิดว่าไงวะไอ้เหี้ยเหี้ยเลย ไหนลองเอเลนไปชกหน้าใส่ ท่านเทพนี่ สู้ไหวเปล่า
โอ้ยโซโล
เฮีย
โซโลมันตอดเขาชัดๆอ่ะ
ต่อยแม่ง รัมโบ โอ้ยแม่งถึกมาก
ต้องลอง เอสตา
นี่ไง โอ้ใช้เอเลนแค่นี้กูชิลแล้วว่ะไอ้น้อง ถ้ามันต่อยไม่เข้านะ และตอนนี้นะครับผมก็แข็งแกร่งขึ้นนะครับกล้ามใหญ่เลยใช่ เป็นการ์ดนี่แหละเหี้ย เอ้ยกูจะฮาว่ะเฮ้ยอีตาโดริกูก็ยังไม่ได้สักทีเหี้ยอะไรวะ
ได้ได้
เออเอาเข้าไป
เดี๋ยวพรุ่งเนี้ยไปตรวจสุขภาพที่โรงพยาบาลหน่อยดีกว่า
มันสามารถ
ไปด้วยกัน
ซื้อยาขวดได้ไหม
ที่นี่ก่อนดิรู้สึกมาก็มีแต่เรื่องกันอยู่
หรอ โอเค
โอ้ยโซโลตีโคตรเบาเลย
แต่ถ้าเกิด ก็รอที่นี่ก่อนก็ได้นะแต่ก็รอ
ไอ้การ์ดแพ็คคืออะไรเติมตังค์ใช่ไหมเนี่ย
ว้าว
ฮะ <chuckles>
นั่นไงกูฮะ100,000โลเพื่อได้ มังฮาวาแพ็ค
นี่
what the fuck
ออกต้องที่
อะไร มังฮาวาแพ็คมึงมีของมังโอ้โหมังฮาวา
สุ่ม100,000 นะนะ
มีทรงเจงโอป่ะ
กัดหยุดเวลา20%
อ้าวมึงมามึงโผล่หน้าทำไมวะทันจิโร่กรอบทองไอ้เหี้ย
กรอบท้องเลยอ้าวไม่ใช่อันนี้มันอะไร
มันกรอบทองอ่ะ
เนี่ยความใหญ่แล้ว
อันนี้มันโจทาโร่ไม่ใช่ทันจิโร่
ดูแม่งนี่ ดูแม่งเกรียนโกดิไอ้ทันจิโร่มึงมันกระจอกเอาไอ้เหี้ยสตัดมึงก็กระจอกอยากได้หลักล้านมั่งว่ะเฮ้ย
ไปไหนมาไอ้
หยุดเวลาไหมโจทาโร่ไม่ให้หยุดเวลา
ไปต่อก่อนกัน
วันนี้เห็นลุงไป
เฮ้ยสู้กับไอ้แก่1 ล้านไม่ เหี้ยอะไรวะแกเองฉันจะจบชีวิตด้วยแก โอ้ไอ้เหี้ยยอมเหอะว้ามันต่อยสองปั้น
<chuckles> มาตีสองทีตาย
อ๋ออยากฟังเอาเลยเรื่อง
นามิฮิว
ไม่อยากฟัง
ฮิวก็ไม่ได้ช่วยมึงหรอกเออ
เป็นฟังเลย
ดาเมจบูทขึ้น
โจทาโร่ไม่หยุด
โอ้ฟักไอ้แก่โกโจมาสู้กัน กูจะชนะมึงให้ได้อ๋อแม่งหลบ
แต่ว่า
<chuckles>
เนี่ยคือ
ป้าไอ้เหี้ย อะไรวะแต่ละตัวนี่มึง
โอ้ย
มอเตอร์ไซค์ผมก็ขี่มอเตอร์ไซค์ไปกัน
เอ้ยโอ้มันหลบอ่ะไอ้เหี้ยดูแม่งเล่น <laughs> ใครแม่งจะไหววะ
จักรยาน
โอ้แค่นี้กูก็ล้มแชมป์ไม่ได้ฮะเป็นไอ้ขี้แพ้ตอนนี้นะครับผมก็คิดไม่ออกแล้วว่ากูจะทำอะไร ต้องนอกจากตีบอสขี้เหี้ย <laughs>
เห็นใจแล้ว
แค่ไอ้เหี้ยโกโจกูก็ไม่ไหวเอ้ย potion shop อยู่นี่นี่เอง
<chuckles> แต่ต้องฆ่าสุคุนะก่อน
โอ้ noob <laughs> คุณ noob เลย เดี๋ยวกูเซ็งว่ะเฮ้ยมีของมากี่ด้วย
<chuckles>
dog ไอ้เหี้ยหมา
<chuckles> The Flu
dog โอเวอร์
นี่ไง มากิมันอยู่ตัวแรกเลย
เขาร้องว่าอยู่
เหรอ
เพราะว่าเป็นมันบัฟเพื่อน10%
ได้ ว่ากูให้นามิอยู่ไอ้นี่อยู่เออให้แม่งอยู่ท้ายไปเลย
เจ้าของหมา
เจ้าของหมา
ไอ้เหี้ยผู้ดูแลไม่รู้ดิ
ไปทันจิโร่ โคตรกากเลยเฮ้ย เอเลน damage แค่นี้มึงยังไหวไอ้เหี้ยหลบทำไม
หลบเหรอมัน
เออตาย yes
อะไรมันวะมันหลบแล้วมันก็ตาย <chuckles>
มึง นี่ไงสุกุนะตบเพื่อเออเหี้ยซ้ำเติมอีก เอเลนไม่ต้องเป็นทันจิโร่ก่อนเหี้ยโทษ ตายเหี้ย โอ้ยซ้ำเติมใส่อีกก็ตายดิรอยเหี้ยแหละ เออ เกมแม่งไม่ในประสงค์ที่จะดีต่อกัน มาเล่นเลยเอ้ย ต้องใช้ดวงต้องใช้ดวง
ลองสู้กับสุคุนะเปล่าแค่ตัวเดียวพอ
เหี้ยอะไรมึง เอามันตีลองสู้ สวยเอ้าเหี้ยเริ่มต่อยเลย ใครแม่งจะไม่ไหวเออ
ความรัก
หลบไหม
ไม่ลบโคตรกากเลย
สร้างรักนะครับผมแล้วถ้าเกิด1 บวก 3ก็
โอ้ซ้ำเติมนั่นไงว่าไอ้เหี้ย
เอานี้ดีกว่าเอา
ไอ้เหี้ยเลย
เอาแบบนี้ดีกว่าเดี๋ยวเราเอาโนบาระมาสามตัวมา
เหี้ยแม่อย่างเหี้ยเลย
แล้วเนี่ย13 บวก 6
เก่งนะโนบาระ
เออ
หมายถึงที่
ไม่ใช่โนวาระที่กูคิดนะ
มันเก่งเฉพาะ
ก็เลย
มันอย่างนี้ไง
ครับ ไม่รู้มันยังชอบย้ำคิดย้ำทำ
โห
แปด
ไปแล้วสองตัวกูเหี้ยอะไรเนี่ย
ฮะ ไม่ เอเลข 78เรียกว่า
โห
ช่วย
โนบาระ
นะครับแต่ว่าเป็นจิตใจช่วยแต่ในบทเคย
โนบาระ เอ้ยเอ้ยเอา
เอ้าเหี้ย
พอเป็น87ก็
กวนตีนกูไหมเนี่ย
เหนียว เออ8แล้ว
โนบาระโคตรเยอะ
โหแค่นี้เอเลนกูไม่ไหวแล้ว
สะสมเพื่อช่วย
เฮีย
เพราะว่าเห็นมีของมงคลในบ้าน
เอเลนเท่าไหร่นะ
โนบาร่าอย่างเดียว
เลข
30,000 300,000
300,000เนี่ย
9
30,000นี่เหี้ย
เพราะได้ลูกเลย
โอ้โหฟรีเซอร์เหี้ยทำให้กูตกใจ
เอานี่ไม่รู้ว่าสองตัวจะสู้ได้ไหมดูนะมัน75,000
แต่นี่คือ
นี่เราบัฟ
75,000กูก็ตายดิ
ตัวเองได้
ที่ไม่อยากให้มีไงเพราะว่าไม่รู้จักไม่นานนะ
โห damage ทวีคูณใช่ไหมเนี่ย
แค่ส่วนตัวเหมือนเรา
เหี้ย damage ทวีคูณ
บอลเด็ก
ไม่กล้าเจอ
โอ้ย
ตรงนี้เลยอ่ะเพราะแม่เล่นใหญ่มาก
เออ ลองเสร็จแล้ว
ไป
อิตาโดริ
เห็นหน้าแล้วก็หายเหนื่อยมีแรงทำงาน
อิตาโดริมันคูณ มีโอกาส 10%ที่จะคูณ5 damage เอ้ยคูณ10เอ้ย5อะไรถูกละ
กี่ใบไอ้เหี้ยทำไมมันได้วะทำไมกูไม่ได้เลยวะ นั่งเกาหัวดิเหี้ย
โอ้ยไม่คูณเลยอะโอกาสโคตรน้อย โอ้ย
ก็ตอนแรกคิดว่า
แตก
เออ
เอาแม่เขียน
ทำไมโดนเอเลนตีทีแตกแน่เอ้ยไม่ใช่เอเลน
เพราะว่า แจ็ค
ตอนสำรองไปก่อน
เลขมงคลดีกว่าให้ก็คือให้เลข 89
โอ้อะไรกระจอกเกินอิ
นะ
เลข8 คือเลขหนึ่ง
ตาโดริมันยัง
เพราะฉะนั้นก็เลยให้
ไม่มีกรอบทองเลย
ลูกเป็นฟัก
กูรอที่กูต้องการอยู่ไอ้เหี้ยขนาดกรอบทองกูยังสู้ซูคูมิสึ
ให้ ว่าลูกมาเกิดแล้วเสริมดวงให้
มันฟื้นฟูได้น้อยเว้ยโอกาสแค่25
แล้ว
ทันจิโร่กู20แค่นี้มันก็หลบได้ควายมาเลย
สาย20%นะ
สงสัย
โอ้
ในกระดานนี้ไม่ค่อยสง
เหี้ยพลังเหี้ยอะไรเนี่ย
โอ้โห
โอ้โหสองตัวกูล้มไปเลย ไอ้เหี้ยทันจิโร่กันเอง
ก็บอกผมเราอะ
เอ้ยทำไมเอาเองมันเก่งกว่าว่าพลังมันเยอะกว่านะ
ดวงครับพี่ดวงเลยครับ
เฮ้ยอ้าว
เชื่อเรื่องดวง
อ่าฮ่าตาย
คือวันนั้นแต่ย้อนกลับ
ไอ้เหี้ยทันจิโร่สองตัว
ปีที่แล้ว
เอเลนไม่ฟื้นอ่ะไอ้เหี้ยเอเลนไม่ฟื้นตัว
ไม่ขนาดนั้นเพราะว่าผมมีเลน
ไอ้เหี้ย
อ่าฮะ
<laughs> มาอีกทีหนึ่ง
ได้เดี๋ยวแป๊บนึงนะ
เอาตัวเดิมมาดิ
จัดทีมได้
ใบหมอน น่าจะไม่เอาหรอกเพราะว่าสวยไป
มันก็มีตัวเดิมอยู่ในนั้นแหละ
เรามองสวยไป
ไอ้เหี้ยแอตตา
เราเล่นๆอะไรเงี้ยไอ้คนที่เราเล็งไว้กับใบหม่อนไปเลยเราอะมองว่าใบหม่อนสวยกว่า
เอ้ยอ๋อนามิมันขโมยเลือด 10%
แต่เราอะไปเล่นกับคนที่เล็งไว้แล้วแล้วเราก็บอกเขาด้วยว่าเออพลาดเอง คือเราที่เราเป็นแฟนเราวันแรก
ฮันเตอร์เลย
ที่นั่นแล้วผมก็โกหก
โอ้โห
แล้วก็ เผื่อใครยังมีใบหม่อน
กี่ครั้งเนี่ยไอ้เหี้ย
โดน
สามค่ะเอ้ย
เรียบร้อย
แล้วประมาณ9 วัน
ยังไม่ได้ลองยังไม่
อ้อ
ไปหาย
<chuckles> ลองโจทาโร่เลยอะอยากลองอยู่
ไป เขาเนี่ย
ตกใจนึกว่าไอ้นี่โอ้โห
รอ
ให้ควายจัด หน้าจอไม่แตกเลยอ่ะแม่งอะไรวะ
แล้วมันชอบซอยโตแบบโอ้โห
พี่ชายเอานี่มาอีกแล้ว
<chuckles>
ว่าโดน 200แค่นี้กูไม่ไหวเลยไอ้เหี้ย
โอ้
แต่ไม่รู้
สามียังยืนอยู่ทันจิโร่มาจากไหนไอ้เหี้ยทันจิโร่กู ไม่แจ้ง
<chuckles> หลบไหมโอ้ไม่หลบ
ใครเริ่มต้นที่เป็น
เชี่ยทันจิโร่กู
ต้นเลยน่าจะเป็น
เฮ้ยไม่ใช่ทันจิโร่กู
<laughs>
คนทำงาน
โอ้ยกูตาย
ไอ้เหี้ยเอเลนสองตัวอะไรกันเออว่ะ
ไม่เห็น ใช่
ถ้าสู้กับสุพนัทได้สูสีหรือเปล่าวะ
ที่แม่ตั๊กบอกเขา
สุนัขตัวเดียวเลยอะนะ
คนที่เอามาให้ผมก็แหละ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้ว
ไม่ถึงสุพนัทในบอสนี้นะครับ
ที่
ยัง
อ๋อ
การติดพญานาคพ่อปู่คือแห่งที่ของที่ดู
ยังเหรอยัง
มึงไม่ควรเพิ่มได้แค่นี้นะไอ้เหี้ยถามจริงไปเลยเอเลนเอเลนสองตัว
เกลือแล้วอะ
ตีแกก็แบบ
ย่าอ๋อเหี้ยแพ้แล้ว
ไม่อะไรมาก
มันมีลีอ่ะไอ้เหี้ย
อ้าว
มีเรื่องอะไร
มันต้องถึงเงื่อนไขของมันหรือเปล่าไอ้เหี้ยมันตายก่อนหรือ
พ่อปู่ลือเนี่ย ฝัน
เงื่อนไข
เปล่า
ทำแปลก
ตายก่อนนี้ <laughs> เราหาเลย
เงื่อนไข
บวงสรวง บวงสรวงใหญ่
โอโจไหน
ก็ทำพิธี
ไอ้เหี้ยโดนซ้ำเติมอีกโอ้
เป็นพิธีใหญ่มากแล้วอยู่ๆครับลูกแก้ว
เรียบร้อยเอ้าควย
พ่อปู่ลือศาลน่ะที่มีไว้มานานเลยฮะอยู่ๆผมอ่ะเอาใบสีเอาอะไรไปวาง
เราจะสู้โดฟามิงโกยังไง
ไอ้เหี้ยโคตรโคตรกากอะ
แล้วลูกแก้วขาดไปเรื่องลงแกว่า ที่อยู่ที่นั่นเขาก็
ไอ้เหี้ยกูเกือบมันจะชนะแล้วอ่ะเอเลนมันดันฟื้นตัว
ผม
ฟื้นตัวแต่ damage
แก้ว
มันไม่แรงถึงตายแฮะไม่ได้หนึ่งในหนึ่งล้านนะฮะ
มองว่า
วันนี้นี่ไม่มีเหี้ยอะไร
บางทีต้องเขียนชื่อด้วยนะ
กูนั่งสุ่มเกมกาชา
โอ้ โหไม่เคยเจอโจทาโร่มันไม่อยากจะหยุดเวลาให้เลยอะ
ชื่อก่อนเขาก็ ไอเนี่ย ขึ้นไม่ได้
โอเคครับก็
แล้ว
ขอแค่นี้แล้วกัน
แบบว่า
<laughs> พอพอพอกูไม่เล่นแล้วไอ้สัส
<chuckles>
เกิดอะไรนะ
เกลือเกลือเกลือไปเล่นกันเองฮะว่าดวงคุณดีแค่ไหนฮะ
ถึงถึง
เออพอแล้วอย่าลืม
ก็แบบดูใจ
กดไลค์กดติดตามแค่นั้นแหละ
ของ คือแบบ
<laughs>
ไม่เคยมีโฆษณาพี่ผมก็มีแต่ละครรายการก็ลอง
เจออย่างเกลือ
อย่างเกลือครับ